สวัสดีนะครับ สมายไทเหล็กทีทีกทมนะฮะ ก็สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับวันนี้ ก็เตรียมส่งของให้ลูกค้าอยู่ที่ สมุทรสาครนะครับ ที่บ้านแพ้วนะฮะ ที่อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามประมาณนี้ฮะ ก็จะเป็นชุดเสาทัสแขวนตู้ลำโพงนะครับตัวนี้ก็เรียกว่า ตัวที่ขายดีขายบ่อยหน่อยนะครับตัวนี้ เป็น ขนาด 4x4 นะครับ ใช้แขวนตู้ลำโพงตู้เบสก็4ใบนะฮะแล้วก็เสียงกลางแหลมนี่ก็4ใบ เสาจะสูง ตัวนี้ลูกค้า ใช้เป็นเสาสูง 3.5 เมตรนะครับก็จะแบ่งเป็น2ท่อน ท่อนหนึ่งก็จะ2เมตรอีก1ท่อนก็จะยาว150หรือเมตรครึ่งนะฮะ ก็ถ้า 3.5 เมตรเนี่ยความสูงเนี่ยครับ ใช้เป็นตัวรุ่นลอก สลิงนะฮะก็จะ ใช้งานแขวน4ใบได้อยู่นะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าอยากจะให้มันตั้งได้ง่ายๆหน่อยนะฮะก็เลยใช้ตัวล้มลุกนะครับ ก็สั่งตัวล้มลุกเพิ่ม เข้าไปในชุดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว บอกว่า ยังไงก็ถ่าย คลิปให้ดู นะฮะก็ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็จะได้ส่งให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าที่ อำเภอบ้านแพ้วนะฮะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเสร็จก็จะได้ จัดส่งให้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นต่อจอยนะครับ ก็ตอกสลักก็จะง่ายหน่อยนะก็จะง่ายกว่าตัวที่จะใช้แบบล็อกน็อตนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้มลุกนะจะติดอยู่กับ ฐาน แล้วก็จะเชื่อมต่อระหว่างเสากับฐานนะครับตัวนี้ ลูกค้าทักขอเพิ่มเติมมาก็ ตัวฐานนะครับก็อยากจะให้ ทำจุดล็อก สำหรับที่จะสายรัดตู้ลำโพงนะฮะหรือว่าตัวก๊อกแก๊กนะฮะที่จะรัด ตู้ลำโพงเข้ากับฐานนะครับก็ทำที่เกี่ยวไว้นะฮะ สองข้างเวลาลูกค้าไปก็สามารถรัดได้เลยนะครับ ล็อกสลิงนะครับก็จะโยงไปทางด้านหลังเสานะครับแล้วก็จะวนมาทางด้านหน้า เพื่อที่จะ ห้อยตู้ลำโพงนะครับ เสียงกลางแหลม ถ้าใช้ตัวล้มลุกนะครับก็จะผลักขึ้น ง่ายๆหน่อยนะฮะก็ใช้เพียงแค่คนเดียวนี้ก็สามารถจับตั้งได้แล้วนะครับ พอ จับยกเสาตั้งขึ้นมานะครับพอหลังจากนั้นเราก็จะได้ใช้สลักล็อก จุดสูง 3.5 เมตรนะครับใช้แขวน4ใบนะฮะ ที่ลูกค้าแจ้งมา 3.5 เมตรถ้าเป็นใช้กับลอกสลิงนะครับลอกสลิงเมื่อหมุนนี่ก็ จะไม่เสียพื้นที่ทางด้านบนนะครับก็จะ แขวนตัว4ใบได้นะครับ กับชุดนี้ หลังจากทำคลิปเสร็จก็จะได้ห่อพลาสติกนะครับ แล้วก็จะได้เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้ ใครสนใจชุดสูงกี่เมตรนะครับ จะเป็น 3.5 เมตรหรือ 4 เมตรนะครับก็ สามารถทักสอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับ สมาร์ทเหล็ก BT กทมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ